โดเมนและเรนจ์ของความสัมพันธ์ โดเมนของความสัมพันธ์ R คือเซตของสมาชิกตัวหน้าของคู่อันดับใน R เขียนแทนด้วยตัว D ใหญ่นะคะ แล้วก็ห้อยตัว R เล็ก โดยที่โดเมนของความสัมพันธ์ R เท่ากับเซตของ x โดยที่คู่อันดับ x y เนี่ยเป็นสมาชิกของ R นะคะ ต่อไป range คือสิ่งที่อยู่ตรงข้ามกับโดเมนนะคะ เรนจ์ของความสัมพันธ์ R คือเซตของสมาชิกตัวหลังของคู่อันดับใน R เขียนแทนด้วยตัว R ใหญ่นะคะ แล้วก็ห้อยด้วยตัว R เล็ก โดยที่เรนจ์ของความสัมพันธ์ R เท่ากับเซตของ y โดยที่คู่อันดับ x y เนี่ยเป็นสมาชิกของ R ค่ะ การหาโดเมนและเรนจ์เมื่อกำหนดคู่อันดับมาให้นะคะ วิธีการหา เราก็ใช้บทนิยามข้างต้นพิจารณานะคะ คือตัวอย่างที่1มากำหนดให้ R เท่ากับเซตของคู่อันดับ -1 5 คู่อันดับ0 -2 คู่อันดับ2 4 และคู่อันดับ5 6 นะคะ โดเมนของเราเมื่อกี้บอกว่าเป็นเซตของสมาชิกตัวหน้าของคู่อันดับใช่ไหมคะ แล้วก็มาดูว่าสมาชิกตัวหน้ามีอะไรบ้าง ก็จะได้ว่าสมาชิกตัวหน้าของคู่อันดับใน R เนี่ยได้แก่ -1 0 2 แล้วก็ 5 ดังนั้นโดเมนของความสัมพันธ์ R ก็เท่ากับเซตของ -1 0 2 แล้วก็ 5 ค่ะ ส่วนเรนจ์นะคะ เรนจ์ก็คือสมาชิกตัวหลังของคู่อันดับ แล้วก็มาดูว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมี 5 -2 4 แล้วก็ 6 ดังนั้นเรนจ์ของความสัมพันธ์ R เท่ากับเซตของ 5 -2 4 แล้วก็ 6 ค่ะ ต่อไปนะคะ การหาโดเมนและเรนจ์เมื่อกำหนดความสัมพันธ์และสมาชิกในเซตมาให้ ดังตัวอย่างนี้นะคะกำหนดให้ A เท่ากับเซตของ 1 2 3 4 และ R เท่ากับเซตของคู่อันดับ x y เป็นสมาชิกของ A คูณ A โดยที่ y เท่ากับ x บวก 1 จงหาโดเมนและเรนจ์ของความสัมพันธ์ R นะคะ วิธีการทำคือนักเรียนต้องนำสมาชิกในเซตนี่สมาชิกในเซตตรงนี้ แทนในความสัมพันธ์ตรงนี้ หลังจากนั้นก็พิจารณาตามบทนิยามเหมือนเดิมนะคะ หรืออาจจะเขียนเป็น a คูณ a เพราะว่าตรงนี้เราให้เป็น a คูณ a ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเราหา a คูณ a ก็จะได้คู่อันดับทั้งหมด 16 คู่อันดับ ซึ่งเยอะมาก ดังนั้นวิธีการลัดก็คือ แบบนี้นะคะ จาก สมการ y เท่ากับ x บวก 1 เราลองแทน x เท่ากับ 1 ในสมการนะคะ ก็จะได้ว่า y เท่ากับ 2 ถ้าแทน x เท่ากับ 2 จะได้ y เท่ากับ 3 ถ้าแทน x เท่ากับ 3 จะได้ y เท่ากับ 4 และสุดท้ายถ้าแทน x เท่ากับ 4 จะได้ y เท่ากับ 5 แต่หนูลองดูนะคะ ตรงนี้ 1 2 3 4 อยู่ใน A เรียบร้อยแล้ว 2 3 4 5 จะมีตัวหนึ่งโผล่มาคือเลข 5 ใช่ไหมคะ 5 เนี่ยไม่อยู่ใน A เพราะฉะนั้นเราก็เลยตัด ตรงนี้ออกไปนะคะ เราไม่ใช้ตรงนี้เพราะว่าไม่อยู่ตามความสัมพันธ์นี่เอง สุดท้ายแล้วนะคะ เราก็จะได้ R เท่ากับเซตของคู่อันดับ 1 2 คู่อันดับ 2 3 และคู่อันดับ 3 4 ดังนั้นจะได้โดเมนของความสัมพันธ์ R เท่ากับเซตของ 1 2 3 และเรนจ์ของความสัมพันธ์ R เท่ากับเซตของ 2 3 4 ค่ะ การหาโดเมนและเรนจ์เมื่อกำหนดความสัมพันธ์มาให้ ค่ะ การหาโดเมนนะคะ จะต้องพิจารณาว่าในขอบข่ายที่กำหนดมาให้เนี่ย สมาชิกตัวหน้าของคู่อันดับในความสัมพันธ์จะเป็นค่าใดบ้างในขอบข่ายที่กำหนดให้ และการหาเรนจ์คือเป็นการพิจารณาว่าในขอบข่ายที่กำหนดให้เนี่ย สมาชิกตัวหลังของคู่อันดับในความสัมพันธ์น่ะจะเป็นค่าใดได้บ้างในขอบข่ายที่กำหนดให้นะคะ อาจจะงงนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันดี กำหนดความสัมพันธ์ให้ r เท่ากับเซตของคู่อันดับ x y โดยที่ y เท่ากับ 5x จงหาโดเมนและเรนจ์ของความสัมพันธ์ r นะคะ นักเรียนคะ จากคู่อันดับ x y ตรงนี้จะเห็นได้ว่าไม่มีสัญลักษณ์ที่บอกว่าคู่อันดับ x y เนี่ยเป็นสมาชิกของเซตอะไรคูณเซตอะไร ดังนั้นเราจะถือว่า คู่อันดับ x y เนี่ยเป็นสมาชิกของ r คูณ r หรือเซตของจำนวนจริงคูณเซตของจำนวนจริงนั่นเองค่ะ วิธีการทำนะคะ หาโดเมนก่อนมา การหาโดเมนก็คือจะต้องจัดสมการ y ให้อยู่ในรูปของ x เพื่อที่เราจะได้พิจารณาค่าของ x นะคะ ตรงนี้ จัดสมการ y ในรูปของ x เรียบร้อยแล้ว ดังนั้น เราก็มาพิจารณาค่าของ x กัน ว่า x เนี่ยสามารถแทนด้วยจำนวนไหนได้บ้าง หรือว่ามีข้อแม้จำนวนไหนไหมที่ไม่สามารถแทนใน x ได้ แล้วเราจะพบว่า x เนี่ยสามารถเป็นจำนวนได้ทุกจำนวนนะคะ เพราะว่าการคูณกันเนี่ยเราไม่มีข้อแม้ว่าจำนวนไหนคูณกันไม่ได้บ้าง ดังนั้น x จึงเป็นได้ทุกจำนวนที่สามารถมาแทนได้ เวลาตอบก็ตอบว่าโดเมนของความสัมพันธ์ r ก็คือเซตของ x เพราะว่าโดเมนคือสมาชิกตัวหน้าใช่ไหม เซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนจริงค่ะ ต่อไปนะคะ การหา range คือจะต้องจัดสมการ x ให้อยู่ในรูปของ y เมื่อกี้จัด y ในรูปของ x อันนี้จัด x ในรูปของ y บ้าง คือด้านใดด้านหนึ่งจะต้องเป็น x เลย อีกด้านหนึ่งเป็นตัวแปร y ติดอะไรก็ช่างมันนะคะ แต่ด้านหนึ่งต้องเป็น x เลย หนูก็ยกสมการจากข้างบนนี้ลงมาก่อน เสร็จแล้วจะเห็นว่าตรงนี้ x ของเราอะมันมี 5 คูณอยู่ เราต้องการให้เหลือ x เดียว ดังนั้นก็แค่ย้ายข้าง 5 ลงไปหาร ก็จะได้เป็น y ส่วน 5 เท่ากับ x จัดรูปแบบใหม่ให้สวยงาม ก็คือจะได้เป็น x เท่ากับ y ส่วน 5 แล้วเราลองพิจารณานะคะ ค่าของ y เพราะเราหา range หา range คือหาค่าของ y ค่าของ y เนี่ยมันเป็นการหารกันอยู่คือ y ส่วนได้ 5 นักเรียนลองดูสิคะว่ามีจำนวนไหนบ้างที่สามารถนำมาแทนใน y ได้ หรือว่ามีข้อแม้ตัวไหนได้ไหม ซึ่งจะพบว่า y เนี่ยสามารถเป็นจำนวนได้ทุกๆจำนวนทำให้ range ของเราก็คือเซตของ y โดยที่ y เป็นจำนวนจริงนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะนักเรียนจำไว้เลยนะคะ ถ้าเกิดสมการของเราเนี่ยอยู่ในรูปแบบนี้นะคะ รูปแบบนี้คือไม่มีกำลังสองไม่ติด square root ไม่ติด absolute ไม่ติดอะไรเลยนะคะ จะถือว่าโดเมนกับ range เนี่ยเป็นจำนวนจริง อันนี้คือหลักการจำเผื่อในการสอบนะคะ ต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่ 4 กำหนดให้ r เท่ากับเซตของคู่อันดับ x y โดยที่ y เท่ากับ 5 จงหาโดเมนและ range ของความสัมพันธ์ r นะคะ การหาโดเมนก็เหมือนเดิมจัดสมการ y ในรูปของ x ซึ่งจะได้รูปแบบนี้นะคะ แต่ x ของเราไปไหนล่ะ x ของเราไม่มีใช่ไหมคะ แต่ในทางคณิตศาสตร์เนี่ย x ของเรามีนะคะ x ของเรามีรูปแบบนี้คือ y เท่ากับ 0x บวก 5 ทีนี้เราก็ลองมาดู เราหาโดเมนใช่ไหมคะ หาโดเมนคือเราพิจารณาค่าของ x แล้วก็มาดูว่ามีจำนวนไหนได้บ้างที่สามารถแทนใน x ได้บ้าง เหมือนเมื่อกี้เลยเป็นการคูณกันอยู่ใช่ไหมคะ คือ 0 คูณกับ x อยู่ ดังนั้นโดเมนของเราก็คือจำนวนเซตของจำนวนจริงนั่นเอง หรืออาจจะบอกว่า เราพบว่า x เนี่ยไม่มีตัวแปร x ทำให้ x เนี่ยเป็นจำนวนไหนก็ได้ ส่งผลให้โดเมนก็คือเซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนจริงนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะการหา range การหา range ก็คือจัดสมการ x ในรูปของ y ซึ่งได้ดังนี้นะคะ รูปแบบนี้เลย แล้วเขาบอกว่าการหา range คือต้องพิจารณาค่า y เราจัดรูปแบบอื่นไม่ได้แล้วแน่นอนใช่ไหมคะ ดังนั้น y ของเราก็เท่ากับ 5 ซึ่งดูสิคะค่า y เป็นค่าอื่นได้ไหม ค่า y ไม่สามารถเป็นค่าอื่นได้ y จึงเท่ากับ 5 นั่นเองค่ะ เวลาตอบหนูก็ตอบว่า range ก็คือเซตของ y โดยที่ y เท่ากับ 5 หรืออาจจะบอกว่า range คือเซตของ 5 อย่างนี้ก็ได้นะคะ ตัวอย่างต่อไปกำหนดให้ r เท่ากับเซตของคู่อันดับ x y โดยที่ y เท่ากับ square root x ลบ3จงหาโดเมนและ range ของความสัมพันธ์ r นะคะ หาโดเมนก็คือจัดสมการ y ในรูปของ x ซึ่งก็ได้รูปแบบนี้นะคะ y ด้านหนึ่งและอีกด้านหนึ่งเป็น x อะไรก็ช่างมัน ทีนี้หนูก็มาพิจารณาค่าของ x x ของเรา เมื่อแทนด้วยจำนวนใน แล้วมันมีข้อแม้ไหมหรือว่าเป็นอะไรนั่นเองก็ลองดูกันนะคะ x ของเราอยู่ใน square root ภายใน square root เราเคยเรียนมาแล้ว ภายใน square root ต้องห้ามติดลบหรือต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 0 ดังนั้นหนูก็นำ x ภายใน square root ตรงนี้มาคิดข้างนอก ตรงนี้นะคะ แล้วก็ติดอสมการว่า x ลบ3มากกว่าหรือเท่ากับ 0 แต่เราต้องการหาโดเมนคือพิจารณาค่า x ค่าเดียว ตรงนี้มันติดตัวแปรไว้ 2 ตัว คือเป็น x อันนึงกับ 3 อันนึง ดังนั้นหนูก็ย้ายข้างลบ3เนี่ยมาไว้ด้านนี้ ก็จะได้เป็น x มากกว่าหรือเท่ากับ 3 นั่นเอง ดังนั้นเวลาตอบนะคะ การหาโดเมนตอบคือโดเมนก็คือเซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนจริง อันนี้ fix ตายตัวแน่นอนค่ะ แต่หนูมีข้อแม้อะไรหนูก็มาหย่อนใส่ตอนท้ายก็ได้ว่า และ x มากกว่าหรือเท่ากับ 3 ค่ะ ต่อไปการหา range บ้าง การหา range ก็จัดสมการ x ในรูปของ y หนูก็นำสมการข้างบนลงมาไว้ข้างล่างนี้ก่อนนะคะ เราลองมาคิดคำนวณก่อน ตรงนี้ x ของเราติดทั้งจำนวนติดทั้ง square root วิธีการทำก็หนูต้องแก้ square root ออกให้มันไม่มีก่อนนะคะ ก็ใช้วิธีการยกกำลังสองทั้งสองข้างของสมการนะคะ ก็จะได้เป็น y กำลังสองเท่ากับ x ลบ3แล้วเราต้องติดตรงนี้นะคะ ติดเงื่อนไขว่า y เนี่ยต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0เพราะว่าตรงนี้หนูจะเห็นว่า square root ของเราเนี่ยมีค่าเป็นบวกเพราะว่าไม่ได้ติดว่าเป็นลบ square root ไว้ใช่ไหมคะแสดงว่า y ตรงนี้ก็ต้องมีค่าเป็นบวกด้วย เมื่อยกกำลังสอง เนี่ยสามารถแทน y ได้ทั้ง จำนวนที่เป็นบวกกับจำนวนที่เป็นลบ แต่ตรงนี้ fix คือต้องเป็นบวก เราก็เลยมาใส่เงื่อนไขว่า y เนี่ยต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0แบบนี้ ต่อไปนะคะ เราก็ย้ายข้างลบ3ไปไว้ด้านนี้นะคะก็จะได้เป็น y กำลังสองบวก3เท่ากับ x แล้วก็ติดเงื่อนไขเหมือนเดิมคือ y เนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับ0แล้วก็จัดรูปแบบใหม่ให้สวยงามก็จะได้เป็น x เท่ากับ y กำลังสองบวก3โดยที่ y เนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับ0นะคะ พิจารณาค่าของ y จะพบว่า y เนี่ยสามารถเป็นจำนวนได้ทุกๆจำนวน ที่มากกว่า และเท่ากับ0นะคะดังนั้น range ก็คือเซตของ y โดยที่ y เป็นจำนวนจริงและ y มากกว่าหรือเท่ากับ0ค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ กำหนดให้ r เท่ากับเซตของคู่อันดับ x y โดยที่ y เท่ากับ x ส่วน x ลบ2จงหาโดเมนและเรนจ์ของความสัมพันธ์ r ค่ะ วิธีการทำนะคะ หาโดเมนก่อนหาโดเมนคือจัดสมการ y ในรูปของ x จะได้รูปแบบนี้ เรียบร้อยนะคะเราก็ลองพิจารณาค่าของ x เพราะเราหาโดเมน ค่าของ x ข้างบนนี้สามารถแทนได้ทุกจำนวนนะคะแต่ค่าของ x ตรงตัวส่วนนี้ถ้าเกิดเราแทน x เท่ากับ2เนี่ย2ลบ2เท่ากับ0เราจะไม่สามารถหาค่าคำตอบได้ดังนั้นเราก็เลยติดข้อแม้หรือเรา นำตัวส่วนเนี่ยมาพิจารณาข้างนอกก็จะได้เป็น x ลบ2ตรงนี้นะคะต้องไม่เท่ากับ0เพราะว่าถ้าเกิดเท่ากับ0จะหาค่าไม่ได้ แล้วเราต้องการแค่ตัวแปร x ตัวแปรเดียวเราก็แค่จัดการย้ายลบ2มาไว้อีกด้านหนึ่ง ก็จะได้เป็น x ไม่เท่ากับ2เวลาตอบก็ตอบว่าโดเมนก็คือเซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนจริงและ x ไม่เท่ากับ2ค่ะ ต่อไปการหาเรนจ์นะคะการหาเรนจ์คือจัดสมการ x ในรูปของ y หนูก็นำสมการข้างบนลงมาไว้ข้างล่างตรงนี้นะคะเสร็จแล้ววิธีการทำด้านนี้มีทั้งตัวแปร x ตั้ง2ตัว จัดการตรงนี้ก่อนนะคะจัดการตัวส่วนตรงนี้ก่อน ก็นำขึ้นไปคูณ กับ y ก็จะได้เป็น y คูณ x ลบ2เท่ากับ x ต่อไปก็แจกแจง y เข้ามาในวงเล็บก็จะได้เป็น x y ลบ 2y เท่ากับ x ทีนี้ก็จัดการย้าย x ตรงนี้ไปไว้อีกด้านหนึ่ง y ตรงนี้ก็ย้ายไว้อีกด้านหนึ่ง เสร็จแล้วหนูก็ดึงตัวร่วม คือมันมี x อยู่ไหมคะ x 2ตัวก็ดึงตัวร่วมออกมา ก็จะได้เป็น x คูณ y ลบ1เท่ากับ 2y ค่ะ เรียบร้อย เรามี x อยู่ มี y ลบ1อยู่ ต้องการให้ x เดียวใช่ไหมคะ ก็ย้าย y ลบ1มาหาร ได้แบบนี้นะคะ x เท่ากับ 2y ส่วน y ลบ1นะคะ ข้างบนเหมือนเดิมคือสามารถแทนได้ทุกจำนวนนะคะ เพราะเป็นการคูณกันอยู่เห็นไหม แต่ข้างล่างของเราต้องติดข้อแม้ไว้ คือ y ลบ1เนี่ยจะเท่ากับ0ไม่ได้ แล้วก็จะได้ว่าเมื่อพิจารณาค่าของ y จะพบว่า y ลบ1ไม่เท่ากับ0ต้องการหา range คือหาค่าของ y ก็จัดการย้ายลบ1ตรงเนี้ยมาไว้อีกด้านหนึ่งก็จะได้เป็น y ไม่เท่ากับ1เวลาตอบก็ตอบว่า range คือเซตของ y โดยที่ y เป็นจำนวนจริงและ y ไม่เท่ากับ1ก็นำเงื่อนไขลงมาใส่ตอนท้ายแบบนี้นะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะกำหนดให้ r เท่ากับเซตของคู่อันดับ x y โดยที่ y เท่ากับ x กำลัง2บวก2นะคะ จงหาโดเมนและเรนจ์ของความสัมพันธ์ r การหาโดเมนนะคะ ก็คือจัดสมการ y ในรูปของ x ซึ่งทำได้รูปแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เราจะได้ x เนี่ยเป็น x กำลังสอง x กำลังสองก็เหมือนกับ x คูณกับ x มันเป็นสมบัติการคูณใช่ไหมคะ การคูณเราไม่มีข้อแม้ ดังนั้นโดเมนของความสัมพันธ์ r เนี่ยก็คือเซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนจริงค่ะ เพราะ x เป็นทุกๆจำนวนนั่นเอง ต่อไปนะคะ การหาเรนจ์คือจัดสมการ x ในรูปของ y ซึ่งทำได้ดังนี้นะคะ เราก็นำสมการจากข้างบนในลงมาไว้ข้างล่างก่อน เสร็จแล้วด้านนี้มี x อยู่ x กำลังสองอยู่ ด้านนี้มีทั้ง2ด้วย ต้องการให้เหลือ x เดียว หนูก็ย้าย2ไปไว้อีกด้านหนึ่งก็ได้เป็น y ลบ2เท่ากับ x กำลังสอง ทำไงดีทีนี้ x ของเราติดเป็นกำลังสอง ก็ทำให้ x เหลือ x เดียวก็จะได้เป็นบวกลบ y กำลังสองขอโทษค่ะ บวกลบ square root y ลบ2เท่ากับ x และติดเงื่อนไขว่า y ลบ2คือภายใน square root เนี่ยต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0นะคะต่อไปนะคะ เราก็จัดการแก้อสมการด้านนี้ให้เรียบร้อยก็จะได้เป็น y มากกว่าหรือเท่ากับ2นะคะ แล้วก็จัดรูปแบบให้สวยงามก็จะได้เป็น x เท่ากับบวกลบ square root y ลบ2โดยที่ y ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ2ค่ะ เวลาตอบหนูก็ตอบว่า range ก็คือเซตของ y โดยที่ y เป็นจำนวนจริงและ y มากกว่าหรือเท่ากับ2ตัวอย่างต่อไปนะคะกำหนดให้ r เท่ากับเซตของคู่อันดับ x y เป็นสมาชิกของ r คูณ r โดยที่ y เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ x บวก5นะคะ จงหาโดเมนและเรนจ์ของความสัมพันธ์ หาโดเมนก่อน หาโดเมนคือจัดสมการ y ในรูปของ x ซึ่งทำได้ในรูปแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ลองมาพิจารณาดูว่าค่า x ของเราเนี่ยมีค่าใดที่สามารถนำมาแทนค่าได้บ้าง ก็จะพบว่า x เนี่ยสามารถเป็นได้ทุกๆจำนวนนะคะ ไม่มีข้อแม้อะไร ดังนั้นโดเมนก็คือเซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนจริงค่ะ ต่อไปการหา range อันนี้จะยากหน่อยนะคะ สับสนนิดนึง การหา range คือจัดสมการ x ให้อยู่ในรูปของ y หนูก็ยกสมการข้างบนลงมาไว้ข้างล่างก่อน เอามาคำนวณก่อน จะได้เป็น y เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ x บวก5ทีนี้ตรงเนี้ยมันติด5ตัวหนึ่งใช่ไหมคะ หนูก็ย้าย5ไว้อีกด้านหนึ่งก็ได้เป็น y ลบ5เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ x นะคะ แล้วเราต้องการ x เราต้องการให้มันเป็นสมการ x ใช่ไหมคะ แต่เนี่ยมันเป็นค่าสมบูรณ์ของ x จะทำยังไงดี จากที่เคยเรียนเรื่องค่าสมบูรณ์มาเมื่อเทอมที่แล้ว จะได้ว่า x เดียวเนี่ยเท่ากับบวกลบ ค่าตรงนี้ก็คือ y ลบ5นั่นเอง โดยที่ y ลบ5เนี่ยต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0เหตุที่ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0เพราะว่าจากตรงนี้เห็นไหมคะ ค่าที่ถูกถอดออกมาจากภายในค่าสมบูรณ์เนี่ยจะต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ0เสมอ คือจะต้องเป็นบวกหรือเป็น0นั่นเอง ดังนั้นไอ้ตรงเนี้ยของเราก็เลยต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0ด้วยนะคะ จัดรูปแบบใหม่ก็จะได้เป็น x เท่ากับบวกลบ y ลบ5โดยที่ y เนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับ5ค่ะ เวลาตอบนะคะก็จะตอบว่า range ก็คือเซตของ y โดยที่ y เป็นจำนวนจริงและ y มากกว่าหรือเท่ากับ5ค่ะต่อไปนะคะ เป็นการหาโดเมนและเรนจ์จากกราฟนะคะ การหาโดเมนก็คือ 1. พิจารณาเงาของกราฟบนแกน x นะคะ 2. คือโดเมนของฟังก์ชันหรือโดเมนของความสัมพันธ์เนี่ยคือเงาของกราฟที่แผ่บนแกน x นะคะ และการหาเรนจ์ก็คือพิจารณาเงาของกราฟบนแกน y 2 คือ range ของฟังก์ชันหรือความสัมพันธ์ก็คือเงาของกราฟที่แผ่บนแกน y นั่นเองค่ะ มาดูกันนะคะ กราฟนี้นะคะ เมื่อกี้บอกว่าเงาของกราฟที่แผ่บนแกน x ก็คือโดเมนใช่ไหมคะ แล้วก็ลองมาดูนะคะ หนูก็ลองขีด แรงเงาหรือว่าขีดกราฟ ลงบนแกน x แบบนี้นะคะ เราจะพบว่าตรงนี้สามารถแรงเงาได้ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็สามารถแรงเงาได้เรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด เพราะฉะนั้น x เนี่ยซึ่งเป็นสมาชิกในโดเมนของ R1 เนี่ยจะต้องเป็นจำนวนจริง ทำให้โดเมนของความสัมพันธ์ R1 เนี่ยเท่ากับเซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนจริงค่ะ ต่อไปการหา range ก็คือแรงเงา บนแกน y ใช่ไหมคะ แรงเงาของกราฟบนแกน y แบบนี้ คือแรงเงากราฟตรงนี้ใช่ไหมคะ หนูก็แรงเงาแบบนี้ลงบนแกน y กราฟตรงนี้ก็แรงเงาลงบนแกน y เสร็จแล้ว พิจารณานะคะ เราก็จะพบว่า y เนี่ยซึ่งเป็นสมาชิกของ range น่ะ ตรงนี้สามารถไปได้อีกเรื่อยๆ ตรงนี้ก็สามารถไปได้อีกเรื่อยๆนะคะทำให้ y เนี่ยเป็นจำนวนจริง ดังนั้น range ของความสัมพันธ์ r เท่ากับเซตของ y โดยที่ y เนี่ยเป็นจำนวนจริงเช่นกันค่ะ การสังเกตนะคะ การแรงเงาโดเมนก็คืออาจจะแรงเงาขึ้นกับแรงเงาลงนะคะ ส่วนการแรงเงา range ก็คือแรงเงาจาก เป็นแนวนอนนะคะ ก็คือแรงเงาจากด้านซ้ายแบบนี้ หรือว่าจากด้านขวานี้นะคะ รูปต่อไปนะคะ รูปแบบนี้เป็นกราฟพาราโบลาใช่ไหมคะ การหาโดเมนก็คือแรงเงา กราฟลงบนแกน แรงเงาของกราฟลงบนแกน x ใช่ไหมคะ ก็จะได้รูปแบบนี้ คือกราฟอยู่ตรงนี้ นี่ แรงเงาตรงนี้ กราฟอยู่ตรงนี้ก็แรงเงาลงนี้ เหมือนกับเรา ส่องไฟฉายอะค่ะ จากข้างบนลงมาข้างล่าง เงาก็จะตกกระทบแกน x แบบนี้นะคะ ส่วนถ้าเกิดส่องจากข้างล่างไปเงาก็จะตกกระทบแกน x แบบนี้ ตรงเนี้ย หนูจะเห็นว่าแรงเงาปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันมีจุดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ถามว่าสิ้นสุดไหม มันก็สิ้นสุดในระดับหนึ่ง แต่ว่าตรงนี้ของเรา มันต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ ต่อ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 ไปอีก ตรงนี้ก็แรงเงาต่อไปเรื่อยๆ ทำให้โดเมนของเราเนี่ยก็คือเซตของ x โดยที่ x อ่ะเป็นจำนวนจริงค่ะ ต่อไปการหา range การหา range ก็คือแรงเงาแนวนอนใช่ไหมที่ครูบอกเมื่อกี้ ไปหาแกน y ก็จะได้รูปแบบนี้นะคะ แรงเงาไปเรื่อยๆนะแรงเงาแรงเงาแรงเงาตรงนี้จะเห็นว่าบางคนแรงเงาถึงแค่นี้แล้วก็สิ้นสุดละจริงๆแล้วมันต้องแรงเงาอีกนะคะเพราะเหมือนเราส่องไฟฉายจากด้านนี้ไปอะเงาตรงเนี้ย ก็จะต้องตกกระทบแกน y ด้วย ข้างบนเนี่ย จะเห็นว่าสามารถไปได้อีกเรื่อยๆนะคะแรงเงาไปเรื่อยๆเลยแต่ข้างล่างของเราอ่ะมันสิ้นสุดแล้วเพราะว่า กราฟของเรามันเป็นรูปแบบนี้ นี่นะคะ ทำให้ ค่า y เนี่ยซึ่งเป็นสมาชิกใน range ของ R2 เป็นจำนวนจริงซึ่งจำนวนจริงนี้ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ -1 คือมันต้องมากกว่าตรงเนี้ย มันจะน้อยกว่าตรงนี้ไม่ได้แล้วเพราะว่ากราฟมันตันแค่นี้ไงคะ ดังนั้น range ของความสัมพันธ์ r เท่ากับเซตของ y โดยที่ y เป็นจำนวนจริงและ y มากกว่าหรือเท่ากับ -1 ค่ะ กราฟต่อไปนะคะ กราฟรูปแบบนี้เป็นพาราโบลาคว่ำนะคะ วิธีการทำก็เหมือนเดิมคือแรงเงา การโดเมนคือแรงเงามาตกกระทบแกน x แบบนี้นะคะข้างบนก็สามารถแรงเงาได้นะคะข้างบนนี้ แรงเงาได้เลยนะคะตามใจนักเรียนเลย แล้วก็พิจารณาดูนะคะข้างบน มันมีอยู่แค่นี้ก็จริงแต่ว่ามันมีต่อไปอีกคือข้างนอกอีกใช่ไหมคะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะฉะนั้นโดเมน ก็คือเซตของ x โดยที่ x เนี่ยเป็นจำนวนจริง ส่วน range ก็คือแรงเงาไปหาแกน y เหมือนส่องไฟด้านนี้ค่ะ กราฟก็จะเป็นเงาก็จะเป็นแบบนี้ตกกระทบแกน y แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วดูข้างล่างข้างล่างของเราเนี่ยสามารถแรงเงาได้อีกเรื่อยๆเลยแต่ ข้างบนเนี่ยข้างบนไม่สามารถไปต่อแล้วเพราะว่ามันตันแล้วนะคะเห็นไหม ทำให้ y เนี่ยซึ่งเป็นสมาชิกใน range ของ R3 เป็นจำนวนจริงซึ่งจำนวนจริงนั้นต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ4นะคะ เพราะว่าจะมากกว่าแบบนี้ไม่ได้แล้วมันตันที่4นะคะ ดังนั้น range ของความสัมพันธ์ R เท่ากับเซตของ y โดยที่ y เป็นสมาชิกของ R และ y น้อยกว่าหรือเท่ากับ4ค่ะ อีกรูปแบบนะคะเป็นกราฟของค่าสัมบูรณ์นะคะ การหาโดเมนก็คือแรงเงา กราฟ ลงบนแกน x นะคะแรงเงาของกราฟลงบนแกน x แบบนี้ ปึ๊บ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 ตรงนี้ไปได้อีกเรื่อยๆเลยตรงนี้ก็ไปได้อีกเรื่อยๆเพราะฉะนั้นโดเมนก็คือเซตของ x โดยที่ x เป็น จำนวนจริงค่ะ มาดู range บ้างตัวปัญหาคือ range นี่แหละที่เราต้องพิจารณาเยอะๆ range ก็คือแรงเงา แบบนี้นะคะปึ๊บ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 มาตรงนี้นะคะนักเรียนบางคนแรงเงาถึงแค่นี้จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะการแรงเงาต้องแรงเงามาตกกระทบที่แกน y นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วหนูพิจารณาดูนะคะ ข้างบนเนี่ยสามารถไปได้อีกเรื่อยๆ แต่ข้างล่างของเราข้างล่างเนี่ย สิ้นสุดของมันคือเส้นหรือว่าจุดจุดนี้ ใช่ไหมคะ จุดจุดนี้ เราก็จะได้ว่า y เนี่ยซึ่งเป็นสมาชิกใน range ของ R4 เป็นจำนวนจริงซึ่งมากกว่าหรือเท่ากับ 0 เหตุที่มากกว่าเท่ากับ 0 เพราะว่าหนูอย่าสับสนนะคะ การดู range คือดูแกน y ตรงนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นจุด 2 ก็จริงแต่ 2 อยู่บนแกน x เราไม่สนใจนะ เราสนใจที่แกน y แกน y ของเราคือ 0 เห็นไหมคะ 0 เพราะฉะนั้นจะต้องเป็นจำนวนจริงที่มากกว่าหรือเท่ากับ 0 ทำให้ range ของความสัมพันธ์ r เท่ากับเซตของ y โดยที่ y เป็นจำนวนจริงและ y มากกว่าหรือเท่ากับ 0 ค่ะ ค่ะ เนื้อหาอาจจะเยอะหน่อยนะคะ แต่ว่านักเรียนถ้าเกิดนักเรียนเข้าใจในบทเรียนนี้ นักเรียนก็จะสามารถทำข้อสอบในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการสอนเพียงนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
마른 불꽃처럼 야윈 슬픔이 엉킨 세월에 잠 못 들 때 가슴 속을 깊이 파고드는 거친 한숨에.